เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์น ติดถนนลาดยางครับอยู่อาศัยก็ได้ค้าขายก็เหมาะเปิดขายน้ำปั่นชาไข่มุกขายก๋วยเตี๋ยวได้สบายๆเลย อยู่อาศัยก็ดีนะครับติดถนนเดินทางสะดวกสบายด้านหลัง ก็เป็นแปลงเกษตรครับมีเพื่อนบ้าน แต่ไม่แออัดนะครับ พื้นที่กว้างติดหน้าถนนตามนี้ครับน้ำไฟสะดวกแน่นอนบ้านสวยๆครับ มี2ห้องนอน1ห้องครัว1ห้องโถง1ห้องน้ำ พร้อมกับโรงจอดรถครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนื้อที่174ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน73ตารางเมตรครับบ้านเล็กที่พร้อมเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็มาดูฐานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจติดต่อเจ้าของได้ แปลงนี้อยู่หนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ในราคา 1,350,000 บาทครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ